พลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจเลยบอกว่าทำไมชาวต่างชาติรายเนี้ยเขามีการทุบแม่กุญแจโซ่ล็อกล้อรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับรถออกไปเลยครับ ถ้าโซ่ล็อกล้อของตำรวจแสดงว่าคุณต้องทำผิดกฎหมายสักอย่างหนึ่งฮะแต่ว่าชายชาวต่างชาติรายนี้ฮะใช้ก้อนหินทุบทำลายเลยฮะสุดท้ายพอทำลายสำเร็จขี่รถหลบหนีไปเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้คนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นอย่างมากซึ่งล่าสุดตำรวจจราจรสภ.เมืองภูเก็ตเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับเห็นพลเมืองดีเนี่ยนะครับ โทรศัพท์มาแจ้งเลยบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติรายนี้ทำลายอุปกรณ์บังคับล้อของตำรวจสุดท้ายตามตัวมาดำเนินคดีนะครับข้อหาก็คือจอดรถในที่ห้ามจอดแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะดำเนินคดีเรื่องของการทำลายทรัพย์สินราชการด้วยหรือไม่นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติรายนี้ก็บอกว่ากล่าวขอโทษฮะแล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อ